ครับ กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจ เพื่อนเกษตรกรเพื่อนเกษตรกรรม เอฟ ซี เพื่อนพ้องน้องพี่ สวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยม ที่รัก และคิดถึงทุกท่าน สวัสดีไปยังเพื่อนที่ไม่ใช่เกษตรกรรม <laughs> และก็ไม่ใช่เกษตรกร ที่มีความรักในความสวยความงามทางพืชพันธุ์ ไม้ประดับไม้สวยงามไม้มงคลรวมทั้งการปลูกเสน่ห์จันทร์พี่น้องปองไป สวัสดีสุภูสุคนเนาะ <laughs> สวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยมครับ มาพบมาพ้อกันวันนี้ เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้องปองไปเป็นวันดีเนาะ วันนี้จะพามาชม <laughs> ความสวยความงามของเสน่ห์จันทร์ หลายต้นครับ แต่หนึ่งในนั้นคือต้นที่เกิดปัญหา ของสวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยมที่เกิดปัญหาตอนนั้นคือใบเหลืองผิดปกติแล้วก็ เกิดอาการ ใบ ซูบหรือ อัตลักษณ์เปลี่ยนไปคือเสน่ห์จันทน์โครพพี่น้องปองไป เสน่ห์จันทน์โครพนั้นนะครับเป็นเสน่ห์จันทร์ ต้นหนึ่งที่มีความสำคัญ แล้วก็มีความ หอม แล้วก็มีอัตลักษณ์ในตัวสูงอีกต้นหนึ่ง ต้นกำเนิดอยู่ที่ป่าดงดิบ แถบโซนเอเชีย ถูกค้นพบครั้งแรกที่ ป่าดิบชื้น ของภาคใต้ ของประเทศไทย นำมาเลี้ยงเป็นไม้บ้าน ได้ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วพี่น้องปองไป ก็แพร่หลายแล้วก็ มีความสวยงามเฉพาะตัวมีกลิ่นหอมนุ่มครับหอมนวล แล้วก็ใบเขาครับออกอัตลักษณ์สวยงาม ส่วนที่จะพามาชมในวันนี้ ส่วนที่จะพามาชมในวันนี้ ต้นนี้ นะครับวันนั้นมัน มันเกิดการเสียหาย มันเกิดการเสียหายแล้วก็ ผมก็เลย เอาต้นออกไป ออกไป ออกไปล้างราก ออกไปล้างราก ออกไปล้างรากดูแล้วก็ ก็ให้ขอขอให้คุณ เอฟ ซี ที่อยู่ตรงนี้ครับดูที่ว่ามันใช้ได้ไหม อ่าโปรแกรมไลฟ์ของเราภาพเสียงชัดเจนไหม อ่าแล้วก็ใครที่เข้าไม่ได้ตอนนี้เข้าได้หรือยัง อ่าเพราะว่า สวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยมเราเปลี่ยนระบบการไลฟ์ใหม่ โดยใช้แอปเข้ามาร่วมไลฟ์กับ Facebook บางคนก็บอกเข้าแอปไม่ได้ <laughs> มองไม่เห็นอาจารย์ว่าอย่างนั้น <laughs> สามแท็กที่ผ่านมาครับเราใช้ Facebook ไลฟ์เป็นตัวไลฟ์ตรงๆปรากฏว่าตั้งแต่เราอัพ Facebook มามันไม่แจ่ม ไม่รู้ว่า Facebook ก็ทำอะไร ทำให้ภาพเราออกมาไม่แจ่มผมจึงใช้ระบบ แอปเข้ามาไลฟ์เพิ่ม แล้วก็ ปรากฏว่าหลายคนก็เข้ามาชมไม่ได้ แต่ก็ผมก็ทดสอบดูสามแท็กแล้วว่า มันมีความชัดเจนขึ้นนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะมาไลฟ์อีกช่วงช่วงเช้าช่วงหนึ่งที่ หลายคนเข้าไม่ได้ตอนนี้เข้าได้หรือยังถ้าหากใครรับได้แล้ว นะครับ ก็คอนแทคเข้ามาบอกหน่อย <laughs> รออยู่ <laughs> อาการเครียดของ เสน่ห์จันทร์ หรือไม้ในตระกูลโฮมาโลเมนาวงอาราเซอีทุกต้น ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์เงินเสน่ห์จันทร์ทองเสน่ห์จันทร์นาคเสน่ห์จันทร์ดำเสน่ห์จันทร์สำริด รวมทั้งเสน่ห์จันทร์โครบ ทุกต้นครับอยู่ในวงอาราเซอีคือเป็นไม้พุ่มทรงแจ้ ไม้พุ่มทรงแจ้ก็จะมีลำต้นอยู่ใต้ดิน แล้วก็มีกลีบเรียงซ้อนขึ้นมาเรียกว่าต้นเทียม วันหนึ่งเมื่อเกิดความ เจริญเติบโตเต็มที่ ก็จะเกิดลำต้นแท้ขึ้นมาบนดิน ที่อยู่ใต้ดินครับก็เวลาเราลากเล่าลอกกาบออกก็จะเกิดลำต้นจริงขึ้นมานะครับแบบลำต้นนี้ แต่ทุกต้นนะครับของไม้ที่อยู่ในวงอาราซีอี เขาอยู่ในตระกูลบอนไม้พุ่มทรงแจ้ วันนี้อากาศเปลี่ยนแปลง อากาศเปลี่ยนแปลงก็ อาจจะเกิดการ เฉา หรือเหี่ยวตายหรือเกิดอาการผิดปกติ อาการแรกที่จะบอกได้ก็คือใบ มีสีอื่นมาแทรกซ้อนนอกจากสีเขียว ขอบคุณครับ เอฟ ซี แอดมิน บอกว่าเสียง เสียงจัด ภาพจัด <laughs> เสียงจัดภาพจัด นี่ผมคงเข้าใจว่าคงจะเป็นเสียงชัดภาพชัดนะเนาะ น่าจะพิมพ์ผิด เสียงจัดนี่ดังจัดหรือว่าอะไร <laughs> น่าจะเป็นเสียงชัดเจนภาพชัดเจนขอบคุณครับแอดมิน สวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยม นะครับก็เลยไม่รู้ว่าท่านอื่นเข้าได้หรือเปล่า เพราะว่ากำลังทดสอบระบบการไลฟ์ เป็นระบบ แอป มาร่วมกับ Facebook Live ของเรา ตอนนี้เป็นการเข้าชมระหว่าง กล้องตัวไลฟ์กับแอดมินอยู่ไม่รู้ว่ากล้องตัวอื่น หรือโทรศัพท์ตัวอื่น รับได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมก็เลยต้องขออนุญาตไลฟ์ไปพลางๆก่อน จากนั้นเมื่อมีผู้ชมท่านอื่นเข้ามาสักหนึ่งท่าน นะครับก็จะ เล่าขานต่อไปหรือไม่ก็จะ ท่านก็ติดตามตรง อ่า YouTube นะครับจากนี้หนึ่งชั่วโมงจะไลฟ์จะแอปอัปเดตที่เป็น YouTube ก็ให้ท่านติดตามย้อนหลังแล้วบอกว่า ภาพเป็นยังไงเนาะ วันนั้นนะครับผม อ่าบอกอาการของเสน่ห์จันทน์โครบต้นนี้ นะครับที่เกิดใบเหลือง ด่างขึ้นมา เสน่ห์จันทน์โครบนะครับ รูปทรงใบเขาจะเป็นอย่างนี้ ปลายใบแหลม รูปหัวใจใบโพแต่ว่ามีหูชี้ ลักษณะเหมือนหูแมว <laughs> เหมือนปีกผีเสื้อ อะไรประมาณนั้นเนาะ หูจะออกทางกว้างอย่างนี้ครับ แล้วก็สีสันที่ออกมานี่ หลายคนดีใจครับบอกว่า เป็นเสน่ห์จันทร์กลายหรือว่าออกสีออกสันกลาย ตามหลักแล้วนะครับถ้าเป็นเสน่ห์จันทร์ต้นที่มันมีอัตลักษณ์ที่เป็นสีเขียวชัดเจน อย่างเช่นเสน่ห์จันทร์ของโคลบตัวนี้ ถ้าตามปกติแล้วเขาจะออกสีเขียวเข้มแบบนี้ มีเส้นมีลายล่องจมลึกนะครับใบออก หูชี้กว้างอย่างนี้นะครับ ส่วนสีอย่างนี้ครับเรียกว่าอาการผิดปกติ นะครับ เราต้องรู้ว่าเสน่ห์จันทร์ต้นนั้นอัตลักษณ์เขาเป็นยังไง ถ้าเขาใบสีเขียวเข้มเงาสวยงามแต่ถ้ามีออกสีอย่างนี้แสดงว่าเกิดอาการผิดปกติ ทางระบบรากแล้วก็ระบบดินหรือระบบน้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นคือต้องเกิดอาการผิดปกติแน่ๆ อาการใบถึงออกประมาณนี้นะครับ สำหรับ เสน่ห์จันทน์โครพตัวนี้ครับผมตรวจเจอแล้วว่า เกิดความผิดปกติทางระบบราก แล้วก็เกิดการเน่าที่โคนนะครับ ก็จึงผมจึงเปลี่ยนดินใหม่ เปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางตอนนี้ยังมัดไว้อยู่เพราะว่าต้นเขายังไม่ยังไม่เข้าที่เข้าทาง อาการผิดปกติจะเริ่มจากกาบ กาบจะเกิดความ ความเขียวน้อยลงแล้วก็มีความเหลืองมาแทรกซ้อน รวมทั้งออกเป็นสีน้ำตาล แล้วก็เน่าในที่สุด เกิดอาการเน่าไปทั้งหมดสามต้น อ่าส่วนต้นนี้ก็อาการปกติผมก็เลยชำต่อ แล้วก็ดูอาการอีกสักสัปดาห์นะครับถ้าหากยอดนี้เริ่มเน่า ยอดนี้เริ่มเน่าขึ้นมาอีกนะครับดูดูยอดกลางเป็นหลักนะครับ ถ้าหากยอดอ่อนตรงกลางเน่านี้จะต้อง ตัดต้นทิ้งทั้งหมด อย่างยอดกลางนะครับ ยอดกลางเนี่ยเป็นตัวชี้บ่งบอกง่ายที่สุด เพราะว่ายอดกลาง หรือใบอ่อนตรงกลางนี่คือ คือใจกลางของหัวเขา นะครับส่วนกาบนอกเนี่ยคือ ยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่อาจจะหมดอายุไปตามกาลเวลา ประมาณนี้นะครับ ถ้าใบเขาแก่แล้วเขาก็เขาก็จะร่วงโรย หมดอายุไปตามกาลเวลาของเขานะครับอย่าเพิ่งหลงดีใจว่าเป็นเสน่ห์จันทร์กลาย แต่วันนี้ครับกำลังสังเกตอาการของ ยอดกลางของเสน่ห์จันทน์โครพต้นนี้ ก็ตั้งแต่ย้ายดินมาเขาก็แตกใบใหม่มาละ แตกใบใหม่ แต่ว่าสีของ สีของยอดกลางนะครับปกติต้องเขียวกันนี้ ปกติต้องเขียวกันนี้อันนี้ไม่ค่อยเขียว อ่านั่นบ่งบอกว่า ยังไม่ปลอดภัยเท่าที่ควรจนกว่ามันจะออกสีเขียวชัดเจนกว่านี้ปกติแล้วยอดกลางเขาจะต้องสีเขียวไปนี้ อ่าเขียวแบบนี้ เขียวตลอดครับตั้งแต่การแทงใหม่ ยอดอ่อนก็ต้องเขียวแบบนี้นะครับ ต้นอ่อน ออกมาจะต้องเขียวแบบนี้ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทน์ มโนราอีกต้นหนึ่งครับ ซึ่งกำลังเจริญเติบโต อย่างสวยงามครับออกดอกสะพรั่งเลย ใบค่อนข้างสมบูรณ์ นะครับมโนรานี่ใบ จะอ้วนอวบกว่า แล้วก็หูใบจะแคบกว่าโครบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอาการผิดปกติของ อ่าเสน่ห์จันทน์โครบ ซึ่งตอนนี้ออกมาดูอาการอยู่นะครับ อันนี้คือเสน่ห์จันทน์โครบ ใบเขาจะเหลือง เหลืองเฉา ก้านเริ่มเสียทรง เสียระบบ นะครับแต่ว่ามียอดใหม่แตกมาอยู่ แต่ว่าสีของโคนนั้น เริ่มออกอาการไม่เขียวนะครับ พอเราลื้อดินดูก็จะเห็นความเน่าเสียหาย ของระบบโคนต้น บ่งบอกว่าถ้าทิ้งไว้ต่อไปนะครับ เชื้อราและแบคทีเรียจะลงแทรกซ้อน ครับ ราก ระบบรากยังเดินดี ตาใหม่เริ่มแตกออกมา นี่คือตาใหม่ พร้อมที่จะแตกต้นใหม่กลิ่นหอมครับหอมเย็นนุ่มนวล ระบบราก เริ่มจะทรงตัวคือรากฝอยไม่ค่อยแตก เกิดจากอากาศร้อนส่วนหนึ่ง อากาศร้อน แล้วก็พืชเครียด เครียดจนเฉาตาย นะครับ ต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทน์โครพ ซึ่งถูกแยกออกมาจากกระถางใหญ่เมื่อกี้นี้นะครับ โคนต้นเริ่มเน่า ถ้าหากผิดปกติเกิดการผิดปกติ ก็เน่าเสียหายตายนะครับหากเราแก้ไขไม่ทัน ถ้าหากเราลอกกาบดู นี่ครับความเน่าของเขา อันนี้เป็นหนึ่งต้นนะครับหนึ่งต้นของโคลบในกอนั้นผมแยกออกมาแล้ว คือหัวยังใช้ได้ หัวยังใช้ได้ แต่ว่า เริ่มเน่าจากข้างบนลงมาเป็นการร้อน ร้อนแล้วก็ลวก เพราะว่าในต้นลำต้นเขามีการอิ่มน้ำนะครับ แต่ว่ายอดใหม่กำลังจะแตก หลายคนก็เลี้ยงต่อเพราะยอดใหม่กำลังจะโผล่ แต่ถ้าเรารื้อดู มันเริ่มจะมาถึงจอมแล้ว นั่นบ่งบอกว่าน่าจะเอาไว้ไม่ได้ นะครับผมจึงตัดสินใจถอนขึ้นมา แล้วก็ ต้นนี้ อีกในหนึ่งบ่งบอกว่าเขาถึงเวลาต้องขยายพันธุ์แล้ว เราก็จะตัดส่วนนี้ออกนะครับกรรไกรใช้กรรไกรที่คมหน่อยนะครับ ใช้กรรไกรที่คม แล้วก็เช็ดทำความสะอาดกรรไกรก่อนด้วยแอลกอฮอล์ นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ความคมของกรรไกรตัดหัวเขา ตัดจอม เราจะเห็นได้ว่านะครับ เน่าแล้ว เน่าจากจอมลงมานะครับเน่า เอาไว้ต่อก็จะลงโคนแล้วครับ เราจะตัดหาจนกว่าจะเจอ จุดที่สิ้นสุดของการเน่าเสีย อ่าประมาณจุดนี้ ราก เริ่มจะเน่า ต้องเก็บรากออกให้หมดนะครับ สังเกตอาการแล้วว่ามันเริ่มเน่ามาถึงจุดนี้ นะครับเนี่ย มันเริ่มเน่ามาถึงจุดนี้ เราก็จะตัดดักเลย ตัดดักมาถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่คืออาการที่ยังไม่ปลอดภัยนะครับเนี่ย ถ้าเป็นสีแบบเนี้ย เนี่ย แล้วก็เน่าต่อมาจากนี้ ถ้าจะปลอดภัยเขาจะได้เป็นสีขาวๆนะครับ เป็นสีขาวๆนี่ที่จะปลอดภัย นะ ตรงสีเหลืองอย่างนี้ไม่ปลอดภัย ถ้าจะปลอดภัยต้องเป็นสีขาวๆแบบนี้ครับ ก็จะตามต่อ ตัดไม่ท่อนหนึ่ง อ่า อย่างนี้เรียกว่าปลอดภัยครับ เขาจะต้องเป็นสีขาวๆแบบนี้ หัวเขาจะขาวอมเหลืองนะครับ แล้วก็ ถ้าอัตลักษณ์ของหัวเสน่ห์จันทร์ป่า เขาจะมีเส้น เหมือนหัวข่าหัวตะไคร้ นะครับ แล้วก็จะเริ่มตัดท่อนจาก ตรงที่ ไม่เน่าเสีย ถ้าจุดนี้คือเน่าเสียนะครับ จะไม่เอา เราจะเริ่มเอาจากท่อนล่าง ที่มีความขาวแบบนี้ แสดงว่า เอาไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ จะมีอีกตาหนึ่ง เนี่ยมีอีกตาหนึ่ง เราก็จะลองตัดดูว่าความเน่ามาถึงตรงนี้ยัง ท่อนล่างใช้ได้นะครับ ท่อนล่างท่อนนี้ใช้ได้ ท่อนนี้เน่าครึ่งหนึ่ง แต่เราตัดท่อนเน่าออกไปไว้อีกต้นหนึ่ง แล้วก็เริ่มใช้ได้จากตานี้ ตานี้จะได้หนึ่งต้นแน่นอนครับ ท่อนพัน ใช้สำหรับการวางท่อน ปลอดภัยครับ เสน่ห์จันทน์โครพ ต้นนี้ซึ่งเกิดอาการเน่าเสีย เราได้ยกยอด ออกแล้วก็เอารากมาพิสูจน์นะครับ นั่นคือเกิดอาการเน่า เกิดอาการเน่า อันนี้คือหัวที่ใช้ได้ พร้อมกันหนึ่งตา หนึ่งตาตัวนี้ครับ หนึ่งตาตัวนี้ใช้ได้ ก็จะเอาไปฝังท่อน การฝังท่อนเราต้องรู้นะครับว่า เมื่อกี้เราตัดมาอันไหนคือด้านบนด้านล่างครับ อันนี้คือด้านบน อันนี้คือด้านล่าง เราก็จะวางท่อนลงไปในแนวแนวตั้งแบบนี้เลย แล้วก็มีรากส่วนหนึ่ง ให้รากไปหนึ่งราก แล้วก็ฝังท่อน อันนี้ติดแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอีกท่อนที่เราตัดออกมาคือท่อนนี้ ก็มีรากอยู่ท่อนหนึ่งมันจะให้รากพร้อมกับตา ตาจะอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ก็จะลองฝังดูเพราะว่าเขาเน่าแล้วครึ่งหนึ่ง นะครับเป็นการเรียนรู้ไปพร้อมกัน อันนี้คือ อบางทีก็เกิดจากการเขาต้องการขยายพันธุ์แล้ว เขาจะต้องยุบตัวเพราะว่าไม้พุ่ม ผลัดใบ อาราซอี้คือไม้พุ่มผลัดใบทรงแจ้ อยู่ในตระกูลบอนอยู่ในวงบอน ถ้าวงบอนต้องมีการยุบตัวแน่นอน อันนี้คือท่อนบน ท่อนบน ท่อนบนเราจะเห็นว่ามีการเน่าครึ่งนึง ดีครึ่งนึง ก็จะไม่ทิ้งครับ ผมก็จะเอาไว้ทดลองเพราะว่าเขามีตาให้เรา มีตาเยอะมากนะครับ แต่ท่อนบนนี่เน่าแล้ว นะครับแยกเป็นสามส่วน ส่วนท่อนล่างนั้นปลอดภัยครับ ปลอดภัย กลิ่นหอม หอมนุ่มละมุน แล้วก็ มีตางอก ครับ อันนี้คือลักษณะของหัวเสน่ห์จันทน์โครบ อาการเน่านะครับ ย้อนกลับไปหน่อยนึงอาการเน่าเบื้องต้น กาบ และยอดอ่อนจะเกิดสีเปลี่ยนแปลงก่อน จากนั้นโคนจะเน่า แต่ว่าหัวและรากยังดี ถ้าหัวรากยังดีนั่นบ่งบอกว่า บางทีเขาอาจจะถึงเวลาที่เขาจะต้องขยายพันธุ์ เขาจะต้องยุบต้นและต้นแม่ลง นะครับอันนี้คือ อาการปกติของการที่จะยุบตัว ยุบต้นลง เพื่อให้หน่อใหม่ได้ขยายตัว เป็นปกติครับอันนี้เป็นปกติต้นนี้ เพราะว่าเสน่ห์จันทร์ก็เป็นไม้ พุ่มทรงแจ้หรือ วงบอลอาราซอี ต้องมีการยุบตัว เมื่อถึงเวลา แต่การยุบตัวนั้นหรือการเสียหายเราต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าเขา ยุบก่อนเวลาหรือถึงเวลาแล้วหรือว่าเกิดจากอาการ เชื้อราและแบคทีเรียลง อันนี้เราต้องเข้าใจ แต่ต้นนี้เกิดจากการถึงเวลาที่ต้องยุบตัว รากเดินตามปกติ แตกตาหน่อตามปกติ ความเน่าจากบนนี้เกิดจากการที่จะต้องยุบตัวแม่ลง เพื่อให้ต้นลูกงอกเงยขึ้นมา ซึ่งก็อยู่ประมาณเดือนเมษา พฤษภามิถุนาสามเดือนนี้ต้นไม้จะต้องยุบเพื่อแตกยอดใหม่รับหน้าฝนในเดือน มิถุนากรกฎาสิงหาอะไรประมาณนี้เนาะ เพื่อเข้ามารับต้นเพื่อแตกต้นใหม่ในหน้าฝนต่อไป ช่วงนี้เป็นฤดูไม้ผลัดใบไม้ที่จะต้องยุบตัวก็จะยุบประมาณเดือนมีนาเมษา นะครับเดือนนี้อยู่เดือนเมษา การยุบตัวนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ ครับอันนี้ก็ต้องขอ ฝาก เป็นความรู้จากผู้เลี้ยงนะครับเป็นประสบการณ์ตรงอาจจะไม่ได้อยู่ในตลาดตำรา แต่เป็นการดูแล อย่างใกล้ชิดแล้วก็สังเกตสังกาพิถีพิถันทุกขั้นตอน มันตายเพราะอะไร มันเน่าเพราะอะไร หรือมันเกิดจากการยุบตามธรรมชาติเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ส่วนต้นนี้ที่ผม ที่ผมทำให้ดูนี่คือ เกิดจากอาการที่ต้นนี้เขาครบหนึ่งปีแล้ว แต่ถ้าต้นที่อยู่ครบหนึ่งปีแล้วไม่ค่อยเป็นอะไรคือเสน่ห์จันทร์โกเมนเสน่ห์จันทร์แดง จะไม่ค่อยต้นจะไม่ค่อยเน่า แต่ถ้าเสน่ห์จันทร์อื่นที่มาจาก ป่าหรือมาจากการเลี้ยง หรือการหั่นท่อนต่อหลายๆท่อนอาจจะเกิดปัญหาได้ นะครับเหมือนต้นนี้ ต้นนี้ก็ไม่เสียหายนะครับหัวยังอยู่ ถ้าเราขยายพันธุ์ต่อเราก็ได้อีกหลายต้น เฉพาะหัวนี้หัวเดียวจะได้ประมาณเกือบยี่สิบต้นนะครับ เป็นเสน่ห์จันทร์โครบ ดั้งเดิมของแท้ มีกลิ่นหอมนุ่มหอมเหมือนเสน่ห์จันทร์เหลืองแต่หอมนุ่มกว่าเสน่ห์จันทร์เหลืองเสน่ห์จันทร์เหลืองจะหอมหนักกว่านี้ ส่วนโครบจะหอมนุ่มกว่า เสน่ห์จันทร์เหลืองจะหอมโดดนุ่มแต่โดดคือแรงกว่า นะครับอันนี้ก็คือ โคนเริ่มเสียหายเนาะ เป็นการ เป็นการสั่งยุบตัวตามปกติของเสน่ห์จันทร์ โครบ รูปใบเขาจะเริ่มกลายอย่างนี้เนาะ เขาจะเริ่มกลายแบบนี้ เป็นสีเป็นสันเป็นลายแทรกซ้อนหลายคนก็จะบอกว่า เสน่ห์จันทร์กลาย ที่แท้แล้วเขาเกิดความผิดปกติทางโครงสร้างของ โมเลกุล คลอโรฟิล เพราะว่าปกติแล้วต้นไม้ที่สมบูรณ์ตามปกติเนี่ยครับ ในหนึ่งโมเลกุลของคลอโรฟิลจะต้องมี ไนโตรเจนอยู่สี่อะตอม ถึงจะมีความเขียวสดงดงามแต่ถ้าเริ่มมีความเหลืองแทรกซ้อนมานั่นแสดงว่าหนึ่งโมเลกุลของคลอโรฟิลมีไนโตรเจนไม่ครบสี่อะตอม จะมีประมาณสองหรือหนึ่ง หรือสามถ้าไม่ครบสี่จะไม่เขียวแล้วก็เกิดอาการอื่นเข้ามาแทรกซ้อนอาการเหลืองอาการ สีอื่นสีจางสีซีดเข้ามาก็ต้องเข้าใจแล้วก็ พึงสังเกตสังกาแล้วก็ดูแลกันด้วยความ เข้าใจแล้วก็ให้ถ้วนทีเนาะสำหรับตัวนี้ก็อาการก็คือ อาการ อยากยุบตัวหรืออาการ เริ่มโคนเน่าแต่ว่าหัวยังดีนั่นแสดงว่าเป็นการยุบตัวตามปกติเพื่อต้องการขยายพันธุ์ทางหัวหรือต้องการสร้างลูกใหม่ทางหัว ก็จะยุบต้นแม่ลงเป็นการยุบของธรรมชาตินะครับ ก็จะนำหัวนี้ไปขยายพันธุ์ต่อไป ครับสำหรับเรื่องการผิดปกติของเสน่ห์จันทร์โกรบ โดยสวนเสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยมนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณครับมิตรรักแฟนเพจ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับที่ติดตามรายการ ตั้งแต่ต้น หากท่านที่ เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาไม่ทันก็ ฝากชมย้อนหลังแล้วก็ หากคลิปนี้ดีหรือใช่ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ หากคลิปนี้ไม่ดีไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านนะครับอย่าคอมเมนต์ว่ากันเสียหาย <laughs> เบื้องต้นครับสรุป อาการผิดปกติของเสน่ห์จันทร์นะครับ ถ้าเป็น เสน่ห์จันทร์ที่มีต้นกำเนิดที่มีความเขียว ความเขียวตามปกติถ้าหากเกิดสีขึ้นมาแทรกซ้อนแบบนี้นะครับ นั่นบอกว่า เขาเริ่มมีความผิดปกติทาง ทางพันธุกรรมหรือเกิดความผิดปกติทางการเจริญเติบโต สีเขียวที่ไม่ที่เคยเขียวเกิดการเหลืองการมีอะไรอื่นแทรกซ้อนก็ สังเกต สังเกตระบบรากกับระบบ ดินก่อน ดินเน่าไหมแฉะน้ำไหม รากเริ่มเสียไหมหัวเริ่มเน่าไหมนะครับสำหรับเสน่ห์จันทน์โครบต้นนี้ครับเราค้นพบแล้วว่ารากเขาเน่าแล้วเขาอยากยุบตัว เราจึงมีการเปลี่ยนกระถางแล้วก็ เอาหัวไปเจริญพันธุ์ต่อครับสำหรับนี้ต้องขอขอบคุณขอบคุณ มิตรรักแฟนเพจเพื่อนเกษตรกรและก็เพื่อเกษตรกรรม เอฟ ซี เสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยมทุกท่านครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดช่วงนี้ อีกหนึ่งชั่วโมงครับคลิปนี้จะถูกอัปเดตขึ้นเป็น YouTube นะครับขอบคุณที่ติดตามชม ทุกคลิป ทุก ไลฟ์แล้วก็ทั้งช่วงนี้แล้วก็ รับชมย้อนหลัง สำหรับช่วงนี้สวนเสน่ห์ใจบ้านท่าเยี่ยมนะขอนำรายการจากลาไปก่อน ขอความสุขสวัสดีครับจงมีแก่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี เสน่ห์จันทร์บ้านท่าเยี่ยมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดละไซหากเป็นไปได้ชอบประกอบด้วยศีลธรรมขอให้ท่านทุกท่านจงสำเร็จจงสำเร็จ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ